เฮ้ยมี QE เอียงเอียงคอเอียงคอ
อีกคอ
เอียงคอตายเลย เฮ้ย โอ้โหวิ่งแบบไม่ดูเลยเพื่อน
แตก
ตาย วิ่งอย่างอื่นเลยเมื่อกี้
แตก
แตก
เดี๋ยว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ OASISTV นะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม POLYGON นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็ยึดจุดเหมือนเดิมนะครับ A B C นะครับยิงได้คะแนนเต็มก็ชนะไปนะเหมือน Battlefield นั่นเองแต่เกมนี้ค่อนข้างจะสเปคต่ำนะคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องก็สามารถเล่นได้เลยรับประกันได้เลยนะทุกคนดูหน้าสิก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง OASISTV นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้ติดงานมากเลยไม่ค่อยได้ทำเลยนะคลิปก็ลงอาทิตย์ละครั้งนะทุกคนเอาล่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เสร็จแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยจ้า
เอ้ยบนหิน
แตกครับ
เยี่ยมเลย
รีโหลด
มีคนยิงกู อุ้ยหมอบ อุ้ย sniper อีก
รีโหลดก่อน ลบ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 
เฮ้ย
เออ
เอ้
เออ
ย
โอ้ โดน sniper
อ้าว
โดนกล เฮ้ย
เฮ้ยเอาคอมพิวเตอร์แดง
เข้าหัวเข้าหัว ขาละ โอ้โหเลือดเหลือปิ่มเดียว
ไอ ชอบชื่อไอ้ Data Loss
รถ ระเบิดเหรอ
กูขว้างไว้ละ อยู่ในจุด
โอเค
เข้าหัว
แตก
เลือดเต็มแล้ว
ตัวเดียว
โอเคยึดบียึดบีกันยึดบีกัน โอบครับโอบ เข้าโอบเลย
โอบดิโอบดิล่วงเลยกูอ่ะ เย้ย
โดนยิงครับ
ระเบิดมันคว้างระเบิดเข้ามา
เฮ้ยจอห์นวิกว่ะแท็ก
ฮะมีเหรอ
เนี่ยเราก็เล่นเป็นจอห์นวิกไง
อ๋อ
ถือปืนสั้นได้ด้วย เฮ้ยดาเท่เท่
สองแม็กสอง
จอห์นวิกจอห์นวิก
แต่มีแค่7นัด
จอห์นวิก
เหี้ย
มันภาคสองมี7นัด
ใช่ไง
นี่จอห์นวิก
จอห์นวิกจอห์นวิก
ไอ้ระเบิดขว้างผิดทาง
โอ้จอห์นวิกแตก
นี่จอห์นวิกจอห์นวิก จอห์นวิก
อุ้ย
แตก
หมดตี
มันมากันละ
มาแน่นอน
อย่าลืมว่าเราเป็น
เพื่อนเราเล่นโคตรเก่งว่ะ S A คนที่มันชื่อ
ทหารใหม่
S S เลยเนี่ย
กูโยนระเบิดไปละ
ยิงรัวๆเลย ระเบิด
เบื่อข้างหลัง <laughs> กูโดน <laughs> นอนเลย
A few moments later.
OnlineStation
แตกครับ
แล้ว
reload ก่อน
นี่แน่นี่แน่
เราก็คอยยิง
ไอ้เหี้ยเพื่อนเราแม่ง ยิงโหดวะ
อือ
ปาระเบิดไป
แล้ว
อือโดน
reload ครับ
โอ้ <chuckles>
แม่งยิงอย่างแม่นเลยแบงค์
เอียงคอ
โกดังโกดัง
เรียบร้อย เอียงคอ
นี่เป็นไงเอียงคอ
เดี๋ยวแม่งติดหัวเพื่อน
เอ้ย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 
เฮ้ย
เอียงคอ
เออแจ๋ว
เอียงคอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอียงคอ เหมือนคุณชาดา
ถ้าในอนาคตสมมุติว่าถ้ามันเกิดความวุ่นวายขึ้นนะครับ ท่านในฐานะที่
เอียงคอ
เฮ้ยมันอยู่ข้างในเว้ยหยอดระเบิดเลย โยน
จริงดิ
นี
เฮ้ยโด่น
ไม่โดน
แจ๋ว อ้าวไม่ใช่มึงเหรอ
เออ เอาละยึดบ้านแล้วยึดบ้านแล้วลุยเลย
เฮียเพื่อนเราแม่งไอ้เฮียแม่งไรขาบ้าน
นี่เข้าไปในรถ กูรออยู่ในรถนี่แหละ
เฮ้ย เอโดนอยู่ว่ะ
เยอะว่ะเอใช่ใช่
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนยิงกู
เฮ้ยระเบิดโอ้
มีคนยิงกู นี่
อยู่ไหนวะ
กูซุ่มอยู่กูซุ่มอยู่โอ้สองคนเลย
รีโหลด เจ้าเจ้า นี่ลุม
เออ เออกูฆ่าได้กูซุ่มอยู่ในรถ
เจ้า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 อุ้ยระเบิด
กูอยู่ในรถ
อ้าว
<chuckles>
ซุ่ม
นี่เรามาดักฐานเกิดอีกแล้วเนี่ย
ใช่ โคตรดักบอกเลย นี่กระโดด
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย stamina หมด
เอ้พวกมันเดือกบุกมาถึงนี่เลยเหรอวะเนี่ย
อุ้ยไม่เกิดแล้วโอ้มันไปอีกที่นี่ว่ะ
ใช่มันไปเกิดเอแล้ววะ จันบาน
นี่เฮ้ย reload reload
ได้คิวเออเฮียไม่บอกว่าแม่งอยู่เยอะขนาดนี้เฮีย
โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไร เอียง
เฮ้ยเดี๋ยวเกิดบ้านเราแล้วแม่งอ้อมดีกว่าวะ
จอห์นวิกเหรอ
เข้าชาร์จ
เขาชาร์จ
ระเบิดตาย
ตามผู้กองมา
แตกโอเคได้อาทิตย์
นี่ ผู้กองตาย
รีโหลด
ผู้กองตัวปลอมกูอะ
โดนยิงแน่เฮีย
ตาย
เฮ้ยระเบิดแม่งกดผิดว่ะ
ตาย
โยนมึงตายซะ
ระเบิดเรียบร้อยเดี๋ยวระเบิดกูแตก
มาแล้วมาแล้ว
รีโหลดครับ
เติมแล้วมาเติมแล้ว
นี่
แตกครับนี่
ซะ
headshot ช็อต
อุ้ยมี snipe ด้วย
แจ๋ว ยึดคืนเลย
ไม่ฝั่งมันมี snipe ด้วยอันตราย
พวกมัน ยังมีกันเยอะอยู่เลยวะ
เฮ้ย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 นี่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 
แตกโอ้ยมันเป็นปิงนะยิงไม่ตายว่ะแย่ว่ะ แย่ละ
ซุ่มโจมตี
เฮ้ยบีโดนว่ะมาเอบีโดนเลยอะ โคตรเหี้ยเลย เดี๋ยวเรายึดเอคือดีกว่า
ดึงกันไปดึงกันมา
ยิงแม่ง หามุมครับ
ตาย
ไว้กู้บีดีกว่า
<laughs> มันคมกว่า <laughs> ไอ้เหี้ย เพื่อนออมครับ สมมติตรงแทงน้ำไปดีกว่า
อ๋อ กันจะเป็นบาโว
โอ้
ยิงไม่โดน
เอียงคอออกไปเอียงคอเอียงคอเอียงคอ ไม่มีใคร
หยุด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 
บีเงียบเลย
แตกครับโดดน้ำพี่อะไร
ทำการยึดเรียบร้อย
เจ๋ว
โอ้โหไม่ตายว่ะ
นี่กูไปเคลียร์ให้
เอาตก
อ้าว
โอเค
กูเองกูมาอ้อมหลังมัน
ตายแล้วมันตายแล้ว
ได้ต่อ
ไปเอไปเอ
เอ
เนี่ยด้านหน้านี่มีแน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยววิ่งทางนี้ไววิ่งทางนี้ก่อน ได้วะ
เอ
เราตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ใช่
อ่ะงั้นก็มีทางเดียวแหละ
โอ้ใช่ใช่ต้องไปทางนั้นโดดลงแม่น้ำก็ไม่ได้
โดดลงแม่น้ำระวังขาหักนะเหมือน SM ทหารว่ายน้ำไม่เป็นเลย
<laughs> ได้ครับ โอ้
โอ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้ยโอ้ยอุ้ยข้างหน้าเยอะมาก โดนระเบิดไปรู้จักไหมทีมบาโวไอ้น้อง
ขี่บาโวนี่ขี่ระเบิดบาโวมาไป ไม่รู้เฮียอะไรเลยว่ะแบงค์
เข้าหัว
แตก
บูเลยนี่
แต่เข้าบ้านไม่ได้ด้วย มาแล้ว
อืม
วิ่งเลย
จอดจอด
แม่งเอ้ยโดดไม่โดนว่ะ
นี่นี่ ยิงยิงเข้าไปดงเลยตายคาดงดิไอ้น้อง
เจอกันโคตรมั่วเลยอ่ะ
ยังกันเดิน
ยิงอัดยิงอัดยิงอัด
คือแบบเดิน โดนบทไม่ไอ้เหี้ยไอ้เพื่อนนี่ว่ะ
โยนระเบิด
แม่งลุยบทไม่ยิงบทไม่สนลูกใครอ่ะ
ยังกันเดินสวนสนาม
เฮ้ยมีระเบิดโยนลงมาโอ้โห
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ระเบิด
เฮ้ยมันยิงปืนสั้นเหรอไม่ใช่อาก้า
ไอ้ใคร
มันหยามกู
มีระเบิดแฟลชไหม
ระเบิดแฟลชอะไรนี่แน่
มาใครไป โอ้
ระเบิดอันนี้แหละ ตายนี่ลูกเกี้ยงก
โด นระเบิดอยู
ู
่ ไอ้เหี้ยกูสามมด ไม่ได้ หยุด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 
เอ๊ะ
เฮ้ยยึด
โอเค
ได้แล้ว
ข้างบนละ
โอเคหยุดได้ละเยี่ยม
เอ
เยี่ยม
เราอยู่ที่
สะใจ
ตัวหลง
เข้ามาตรงๆ
เฮ้ยเยี่ยมเลย พวกเราได้แบ่งไอ้เหี้ยตั้งแต่เลือดยศมาได้แบ่งไอ้เหี้ย
สีบัง
ไอ้เหี้ยพวกเรานี่พัฒนา เยี่ยม